Lightroom วันนี้นะฮะ ชื่อว่าโทนฟิล์มร้านกาแฟอินดี้ฮะ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราไปดูภาพกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง มันก็จะเป็นภาพของเรนะฮะ พอดีเมื่อกี้เรเพิ่งมาเยี่ยมนะครับ
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้คือเรนะฮะ แต่อันนี้ไม่ใช่
อืม
อัลบั้มนี้นะฮะที่ถัดมา อันนี้คือโทนฟิล์มร้านกาแฟอินดี้นะครับ กล้องที่ผมใช้ถ่ายก็คือกล้อง Sony เอ เซเว่น ซี ติดเลนส์ เอฟ อี ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม นะครับ เป็นร้านกาแฟลักษณะแบบนี้นะฮะ เขาจะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ระหว่างห้างสยามดิสคัฟกับสยามเซ็นเตอร์
อืม
ก็จะเป็นคล้ายๆกับรถ truck นี่ฮะ เลสิงรถบรรทุกนะครับ เขาจะเป็นรถ truck นะฮะ แล้วก็เอามา renovate เอามาตกแต่งนะฮะ ให้เป็นร้านกาแฟ แล้วนี่ถ่ายช่วงคริสต์มาสก็จะมีการตกแต่งเป็นร้านกาแฟ ด้านนอกก็จะมีคล้ายๆกับบาร์เล็กๆ ให้เรากินกาแฟเอสเปรสโซ่ ซึ่งกาแฟเอสเปรสโซ่อันเนี้ยอร่อย ถ้าใครมีโอกาสแวะไปกินลองดูนะฮะ สั่งเอสเปรสโซ่อะไรอร่อยดี นั่งกินบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะฮะ ก็ด้านนอกก็ ผมก็ถ่ายด้านนอกไปนะฮะ อันนี้ก็คือผมถ่ายจากด้านในผ่านกระจกเข้ามา เขาชื่อว่า Project Bus นะฮะ Coffee slash Art นะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ สิงรถบรรทุกข้างข้างบนนี่มีคำว่าฉลามด้วยนะครับ เพื่อความรถบรรทุกอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้ก็จะมีไอ้วงๆเนี่ยครับ มันสามารถจะถ่ายมุมนี้ได้ ผมก็ถ่ายแบบนี้ไป นี่ด้านในผมก็ไปถ่ายด้านในด้วยนะฮะ ก็เป็นบาร์กาแฟนะครับ คนก็นั่งกินกัน นะ ประมาณนี้มันให้บรรยากาศแบบ มีความเป็นน้ำตาลเจือเขียวเบาๆนะฮะ คู่สีที่น่าเล่นก็คือความเป็นสียีนที่เข้ามาเป็นคู่สี คือน้ำตาลกับสียีนน้ำเงิน จะเป็นคู่สีที่ดี
อืม
เสื้อเป็นสีขาวเหมาะมากนะครับ การแต่งตัวสำหรับตรงนี้ผมมองว่าแบบที่เลแต่งมาเนี่ยถือว่าโอเค พูดเรื่องสีไม่ใช่สไตล์ชุดนะ ก็จะเป็นคู่ขาวแล้วก็น้ำเงิน จะไปได้ แต่ชุดถ้าใครอยากให้ tough ขึ้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับเดี๋ยวผมให้ดูอีกชุดหนึ่งของเลจะเข้ากว่าแต่ว่าพอดีนี่เปลี่ยนเป็นชุดนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วผมก็แบบถ่าย
อืม
อ่ะถ้าชุดที่เข้านะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นอัลบั้ม Pomelo Girl อันนี้มากกว่า
อืม
ก็จะเป็นกางเกงยีนประมาณนี้เสื้อประมาณนี้เสื้อยืด
เสื้อยืด
มันก็จะดูมีความสิบล้อมากกว่านิดนึง มันก็จะมีความ
อืม
tough ความเท่ ความ street มากขึ้น ก็น่าจะเข้ากับบรรยากาศของรถบรรทุกเมื่อกี้มากกว่านะฮะ
อืม
แต่พอดีอันนั้นก็จะเป็น นะ ก็จะเป็น
ไม่มันเพิ่งเสร็จงานอื่นมา
มันเพิ่งเสร็จงานนี้มานะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดพอดีนะ
อืม
แต่ว่าจริงๆเราก็คุยกันว่าจริงๆ ถ้าเป็นชุดนี้จะ perfect เลย แต่ว่าคู่สีตามนี้ตามที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็คือเราจะเล่นกันเรื่องของกางเกงยีนสีน้ำเงินกับเสื้อที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วบรรยากาศจะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวจะเป็นแบบนี้
อืม
ก่อนที่เราจะเข้าไป process เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจ
มา ให้ฟังสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก่อนนะ ก็บอกช่องทางการสนับสนุนพวกเรานะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาช้อปปิ้งกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป หรือว่าถ้าใครถนัด Shopee Lazada ก็เปิดแอปแล้วก็ search ชื่อร้าน I Love to Go ได้เลย
อืม
ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะคะ
ครับ
โอเค กลับเข้าสู่สิ่งที่น่าสนใจรองลงมา
ครับ สิ่งที่น่าสนใจลองมาคือวิธีการ process สี สิ่งที่ต้องรู้ก่อนสำหรับอัลบั้มนี้คือช่วงเวลาในการถ่าย ที่แน่ๆคือถ้าคุณจะถ่ายให้ได้สีประมาณนี้แสงประมาณนี้เนี่ยมันต้องมีแสงก่อน
อืม
ต้องไม่ใช่แบบว่ามีเมฆจนแสงไม่ลง แล้วแสงเนี่ยจะเป็นแสงช่วงบ่าย ช่วงเวลาในการถ่ายอัลบั้มนี้ผมอยู่ที่บ่ายสามโมงครึ่ง
อืม
ถึงบ่ายสี่โมงจะอยู่ในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นแสงจะไม่เป็นสีนี้นะ ถ้าคุณชอบแสงสีนี้ที่มันมีแสงเป็นความขาว อันนี้ในหน้าหนาวนะ ต้องพูดก่อนนะ ในหน้าหนาว เพราะถ้าหน้าร้อนมันก็จะเลื่อนออกไป ถ้าคุณชอบแสงแบบนี้ มันจะอยู่ที่บ่ายสามโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสี่โมง
อืม
คุณมีเวลาครึ่งชั่วโมง ก่อนที่แสงจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองมากขึ้น อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าผมเริ่มถ่ายตั้งแต่กี่โมงนะ ตอนนี้ผมเริ่มมาที่บัสเนี่ยนะฮะ บ่ายสามโมงยี่สิบสองนาทีนะฮะ สตาร์ทเริ่มถ่าย แล้วผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
จน จนไปจบนะฮะ อยู่ที่บ่ายสามโมงสี่สิบสองนาที สังเกตว่า สี่สิบสอง นาทีนี่ก็เริ่มเริ่มเหลืองมาแล้ว จากที่แสงขาวๆ เพราะงั้นเมื่อกี้ที่ผมบอกบ่ายสามโมงครึ่งอันนี้เป็นเวลาคร่าวๆนะ เอาเวลาจริงของผมก็คือบ่ายสามโมงยี่สิบสองนาทีนะฮะ เอาเป๊ะๆเลยนะครับ คุณจะได้แสงขาวแบบนี้นะฮะ บ่ายสามโมงยี่สิบสองนาทีนะแสงจะขาวแบบนี้ แล้วมันจะเริ่มเหลืองขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณชอบสีแบบนี้คุณก็ต้องไปในช่วงเวลานั้นนะ
อืม
อาจจะไปเริ่มสตาร์ทสักบ่ายสามโมงสิบห้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ สตาร์ทแบบ warm up กันก่อน บ่ายสามโมงสิบห้ามันก็ได้แล้วล่ะแสงขาวๆ หาจุดแสงลงดีๆ แล้วก็ได้ถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมก็ไปจบเอาตอนบ่ายสามโมงสี่สิบสองนาที ใช้เวลาถ่ายประมาณ ยี่สิบ นาที สบายๆ ชิวๆนะ ไม่รีบไม่ร้อน เนี่ยถ่ายมาซะเยอะ นะ ประมาณนี้ภาพตั้งต้นที่ผมใช้เนี่ยก็คือภาพนี้ปึ๊บภาพนี้นะฮะเป็นภาพตั้งต้น
อืม
ผมกดตัว D develop เข้าไปนะครับ แล้วเรามาดูภาพ before กันนะครับ ผมกด reset ปึ๊บ ภาพออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ตอนถ่ายผมน่าจะใช้ white balance เป็น cloudy ใช่ ผมตั้ง white balance เป็น cloudy เอาไว้ โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มตรง basic สิ่งแรกก็คือผมมาลดความเหลืองลง ต้องเข้าใจก่อนว่าในร้านเองเนี่ยเขาจะใช้ไฟสีออกเหลืองๆ เพราะงั้นมันก็จะมีความเหลืองเนี่ยปะปนอยู่ ผมก็เลยต้องมาลดให้มันดู normal ขึ้น ผมลดความเหลืองลงด้วยการมาเซตที่ white balance ตรงนี้นะฮะ ตรง temp ลากไปทางซ้ายนะครับ ไปทางสีน้ำเงิน ลดให้เหลือประมาณนี้ แล้วก็ผมมาเพิ่ม tint tint ไปทางขวานะครับ ทางสีชมพู ประมาณนี้
เพิ่ม tint ทำไม
แก้เขียวนิดนึง แล้วเดี๋ยวผมไปทำเขียวของผมเอง
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วผมตั้งใจจะทำเขียวเนี่ยก็จะมีเขียวในเงาซะส่วนใหญ่
คือรู้สึกว่ามันติดเขียวใช่ไหม
อ่ามันติดเขียว คือเริ่มต้นเนี่ยผมจะทำให้ภาพเนี่ยมันได้สีปกติก่อน จัดการแก้ white balance ให้เรียบร้อย อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมบอกไปนะฮะ ตรงโปรไฟล์ตรงนี้ผมใช้เป็น Camera Vivid Lightroom เนี่ยมันสามารถจะอ่านโปรไฟล์หลังกล้องได้ ตัวกล้องผมอ่ะตั้งเป็น Creative Style แบบ Vivid แล้วพอเอาไฟล์มาใส่เนี่ย Lightroom เนี่ยผมก็ตั้งให้มันอ่าน Camera Profile เป็นแบบ Vivid ถ้าใครสงสัยว่าทำยังไงจะให้ Lightroom เปิดไฟล์ RAW ได้สีเหมือนหลังกล้อง ผมเคยทำคลิปเอาแล้วนะฮะ ก็ลองไป search ดู เนี่ยฮะก็ search I love to go เปิด RAW หลังกล้องก็จะได้ออกมานะฮะ เนี่ยครับ คลิปนี้นะครับ คุณก็ search I love to go เปิด RAW หลังกล้องแบบนี้นะฮะ คุณก็จะเห็นคลิปนี้ คุณก็เข้าไปดูได้ครับว่าวิธี set set ยังไง ต่อกันนะครับ โปรไฟล์เป็น Camera Vivid แล้วผมก็มาปรับแก้ white balance ให้เป็นแบบนี้ ภาพนี้มืดไปนิดนึง ผมก็เลยมาบวก exposure ขึ้นประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ให้สว่างพอดี ดังนั้นผมก็มาเพิ่ม contrast นิดหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เพิ่ม contrast ให้ภาพ แล้วผมก็มาเพิ่ม white ครับนะ ประมาณนี้ แล้วผมก็มาลด shadow ลงนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเกิดความดำจมคุณเห็นไหม
อืม
ไอ้ความฟิล์มเนี่ยสำหรับผมเนี่ย key มันอยู่ที่ตรง shadow ที่มันจะมีความดำจมมากขึ้นนิดนึง ตรง shadow เนี่ยผมก็เลยลดลงนิดหน่อย ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ผมก็จะจบในส่วนของ basic ลง ปิด basic ไป ต่อมาผมมาเปิดตรงข้างล่างนี้ฮะ calibration ผมจะมาเริ่มจาก shadow tint ผมลาก tint ไปทางสีเขียวทางซ้ายนะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ให้จูนนะ จากนั้นผมมาที่ Green Primary ผมลากไปทางขวาครับ เนี่ยถ้า Green Primary ลากไปมันจะเป็นสีแบบนี้นะฮะ
อืม
ผมลากไปทางขวา นิดหนึ่งประมาณนี้ จากนั้นผมก็มาที่ Blue Primary ผมลากไปทางซ้าย ทางซ้ายมันจะประมาณนี้นะ เห็นไหม
อืม
มันจะออกส้มๆใช่ไหมผมลากไปทางซ้ายนะฮะ ประมาณนี้ครับ ให้มันออกส้มๆ สีผิวเป็นสีส้มๆ แบบนี้ก่อน และสุดท้ายผมกลับมาที่ Red Primary นะฮะ เพื่อมาแก้สีผิวนะครับ ที่มันส้มไปนิดนึงนะครับ มาจูนหน่อย ผมก็ลาก Red Primary ไปทางขวานะฮะ คือใส่เหลืองเข้าไปนะฮะ ประมาณนี้ครับโดยดูจากสีผิว
อืม
Final บรรยากาศเริ่มมา โอเค Calibration จบปิดไปครับ ตัวถัดไปที่ผมจะทำก็คือ ขออันนี้ก่อนครับ ลืมทำ Transform ผมติ๊ก
อืม
Constraint Crop นะฮะ แล้วผมก็ลากตรง Rotate เพื่อให้ภาพเนี่ยมันตรงนะครับ ผมเลยผมถ่ายมาเบี้ยวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไม่ถูกใจพี่ก้าวนะครับนะ
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะมันก็โดนเส้นเฉียงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
อ่ามันมีเส้นเฉียงแต่ว่ามันจะมีเส้นตรงตรงนี้ฮะที่ยังไงมันก็ต้องตรง
อืม อืม
นะครับเนี่ยผมก็เอาเส้นตรงเนี่ยเป็นตัวตั้ง
อืม
หรือจริงๆมันมันมีเส้นตรงของมันอยู่ครับ มันมีเส้นตรงของมันอยู่นะฮะนิดนึงนะครับที่เราจะสังเกตได้ แต่ประเด็นก็คือพออยู่บนรถเนี่ยบางทีรถมันเอียงได้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าคุณต้องดูว่าเส้นตรงมันอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วก็หา อย่างนี้ผมแล้วผมถ่ายเบี้ยวนิดนึงนะฮะ
อืม
ผมก็มาแก้ที่ transform นิดนึง ปิด transform ไป
อืม
จากนั้นผมไปที่ color grading นะครับ ผมเปิด color grading มา แล้วผมติ๊กที่ shadow shadow เนี่ยจะมาแปลกนิดนึง ปกติผมจะทำ shadow เป็นสีน้ำเงิน
อืม
แต่เนื่องจากว่าคู่สีอันนี้มันเป็นน้ำตาล shadow เขียว ผมก็เลยจะดัน shadow ไปทางเขียว เนี่ยผมดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยครับนะผมหาเขียวที่เหมาะที่ชอบนะฮะ ประมาณนี้อาจจะเพิ่ม saturation อีกหน่อย ประมาณนี้ครับนะครับ เขียวนี้แหละ อืมกำลังดี เขียว เก้าสิบ องศาเลยครับ
ไหนทำกับไม่ทำเลย
อ่ะ ปิด เปิด เห็นไหม
อืม
เจือเขียวใน Shadow ปิด เปิด นี่ประมาณนี้ ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดที่เริ่มทำให้โทนเนี่ยมันเริ่มกลมกล่อมขึ้น ผมเจือเขียวด้วย color grading เสร็จแล้วผมก็ปิด color grading ไป จบ จากนั้นผมจะมา fine tune ผมก็มาเปิดที่ tone curve นะครับ แล้วผมก็มาเริ่มทำจาก red channel ผมลากด้านล่างไปนะฮะ นิดนึงนะฮะ อยู่ที่ สี่ slash ศูนย์นะครับ นี่นะฮะ แม่นๆนะฮะ สี่ slash ศูนย์ ก็คือดันส่วน Shadow ไปเขียวอีกหน่อยเพื่อ fine tune แต่ว่าอันนี้เป็น
อืม
Red Channel ต่อมาผมมาที่ Green Channel นะครับ Green Channel เนี่ยผมมาทำให้มันกลมกล่อมขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ ด้วยการดันไปทางสีชมพูนะครับ ประมาณ ห้าสิบ นะครับ อันนี้บอกเลขเลยนะครับ ไม่ได้ใบ้หวย แต่ว่าบอกเลขเผื่อจะดูยากนิดนึงนะฮะ จะบอกเลขให้
เพราะมันน้อยมาก
มันน้อยฮะ ห้าสิบ จากนั้นผมมาที่ Blue Channel นะครับ อันนี้น่าจะเดากันได้ว่าผมจะดันไปทาง blue หรือเหลืองคำตอบคือเหลืองนะครับ ผมจะดันไปที่เหลืองอยู่ที่เท่านี้ครับ เยอะหน่อยนะฮะ เยอะกว่าเพื่อน นี่ฮะ เก้าสิบ ครับ เพราะว่าภาพรวมเนี่ยมันจะมีความเหลืองน้ำตาล ผมดันไปประมาณนี้ จบเรียบร้อยแล้วผมก็กลับมาที่ Click to Edit Point Curve ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Alternate Share นะครับ แล้วก็คลิกตรงจุดตัดนะฮะ ตึ๊กตึ๊กนะครับ แล้วก็ดันส่วนกลางขึ้นนิดนึง ให้ภาพมันใสขึ้นหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็ดันในส่วนมืดขึ้นให้เกิดฝ้านะครับ แบบนี้นะครับ
อืม โทนมา
โทนมา
สำหรับก้าวแล้ว
สำหรับพี่ก้าวโทนมามีความสุขตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าใครอยากให้มันฝ้ามากฝ้าน้อยก็ดันขึ้นไปตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เหมือนจะจบแล้ว แต่เหลือส่วนสุดท้ายที่ต้องทำนะฮะ คือเรื่องของสีกางเกงยีน
อืม
ผมปิด tone curve ไปนะฮะ แล้วผมมาที่ Color สีกางเกงยีนต้องได้รับการแก้ไขนิดหน่อยนะฮะ ผมก็จะลากตรง aqua นะครับ ตรงนี้นะฮะ aqua ลากไปทางซ้ายครับ เห็นไหมเนี่ยถ้าลากมากๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะกระทบส่วนส่วนสว่างของกางเกงยีนนิดนึง
อืม
ลากไปทางซ้ายประมาณหนึ่งครับ แล้วผมก็จะมาลากตรง blue ครับ ไปทางซ้ายอีกเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ครับ เนี่ยถ้าลากมันจะเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะเป็นคู่สีกันนะครับ
อืม
ผมลากไปประมาณประมาณนี้ ให้สีกางเกงยีนเป็นสีนี้ แล้วผมก็ลด saturation ลงนะ ประมาณนี้ครับ เพื่อให้เกิดคู่สีนี้ขึ้นมา จบเรียบร้อยแล้วครับ
ดูไม่น่าจบนะ หน้ามืดไปหน่อยมะ
หน้ามืดไปไหม อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ
อืม
ถ้ารู้สึกว่าหน้ามืดเนี่ยก็มากดตรง radial filter นะฮะ แล้วคุณก็ต้อง make sure นะฮะว่าคุณติ๊ก invert ไว้ แล้วคุณก็มาเพิ่ม exposure ตรงนี้ฮะ อาจจะเพิ่มไปเริ่มต้นสักประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วคุณก็วงไปที่หน้าแบบนี้นะครับ เบาๆ คือตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะฮะ เห็นไหมหน้าสว่างขึ้นมา แต่ว่าสังเกตว่าผมจะใส่น้อย จริงๆแล้วผมอยากจะคงความหน้ามืดเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะพูดถึงเรื่องฟิล์ม เวลาที่ถ่ายฟิล์มมาเนี่ย มันก็จะมีความหน้ามืดก็หน้ามืดนะครับนะ
แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่สดใสเท่าไหร่แบบ
มันไม่สดใส แน่นอนคอนเซปต์นี้
เออ ไม่ได้แบบว่าสดใสทั้งภาพแต่หมายความว่า
หน้าไม่ผ่องแผ้ว
มันหม่น
เออ หน้าหม่น
ต้องยังไงมันไม่ควรหม่นมาก้าวคิดอย่างนี้นะ
แต่สำหรับผมนะฮะ บางภาพไม่ควรหม่นใช่ แต่บางภาพหม่นได้ ในกรณีนี้พอผมอยากจะ keep ความเป็นฟิล์มเอาไว้เนี่ย มันก็เป็นคอนเซปต์เลยนะฮะว่าผมต้องเอามาเล่าว่า ผมปล่อยให้หน้ามืดในหลาย ๆ ภาพนะครับ
อืม
หรือถ้าใส่ radial filter เข้าไปอย่างภาพนี้ ผมก็ใส่น้อยนะครับ
อืม
มาดูก่อนนะฮะว่าผมใส่ radial filter เข้าไปหรือไม่นะครับ อ่า อย่างภาพนี้ผมไม่ใส่ radial filter นะครับ ผมปล่อยให้หน้าเป็นสีอย่างนี้
อืม
หรือว่าอย่างกรณี น้องเลรถบรรทุก สมมติอ่าอันนี้ก็ได้นะครับ น้องเลรถบรรทุกอันนี้นะฮะ ผมกดตัว D develop เข้าไปดูนะฮะ แล้วเช็ค radial filter ดูนะฮะ อ่าผมมีการใส่ radial filter เข้าไป ใส่เข้าไปประมาณนี้เลยนะ จากเดิมเป็นแบบนี้ปึก อันนี้คือมืดไป
อืม
ผมใส่ radial filter เข้าไปแบบนี้ แต่ผมก็ยังคงให้มันมีความเป็นธรรมชาติของความหน้ามืด ด้วยความที่ผมถ่ายมา แล้วผมรู้สึกมันเป็นแบบนี้ ผมก็จะไม่ให้มันผ่องหน้าขาวออกมา เพราะมันจะหลุดคอนเซ็ปต์มากเกินไป ในความรู้สึกผมเนี่ย ภาพสไตล์นี้มันควรจะมีความหน้ามืดอยู่ มันไม่ควรจะแบบใสมาก
ก็ก็ไม่ได้ว่าให้ต้องใสแต่หมายความว่า
ใช่ครับ ไม่แต่อันนี้คือ key
ดูแล้วเออดูแล้วไม่ไม่ไม่บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่อันนี้คือ key ฮะ จริงๆแล้วอ่ะผมอยากจะบอกว่าความเป็นฟิล์มเนี่ย
อืม
ถ้าทิ้งอะไรบางอย่างไว้นิดนึงเนี่ย ให้มันดู real เนี่ย แต่ความดู
อืม
real มันก็ผ่านการตกแต่งมาแล้วนะ ความดู real ในที่นี้ก็คือความหน้ามืดเป็น key อย่างหนึ่งสำหรับอัลบั้มนี้ที่ผมคิดตอนที่ผม process
อืม
เมื่อกี้พอดีคุณพูดถึงหน้ามืดผมก็เลยแบบเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน เป็น key หนึ่งที่ผมทิ้งเอาไว้ในอัลบั้มนี้คือความหน้ามืดแต่ไม่ใช่หมายความว่าหน้ามืดไปทั้งอันอย่างที่บอกว่าภาพนี้นะฮะผมก็มีการใส่
อืม
radial filter เข้าไปแต่ว่าใส่ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะครับก็คือมันไม่ใช่แค่หน้าแต่ว่ามันเรียกว่าทั้งตัวเลยดีกว่า
อืม
อยากจะให้เงาเนี่ยมันมีความดำประมาณเนี่ยนะอันนี้เป็นความความอยากจะให้เป็นของผมดังนั้นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคอนเซ็ปต์ที่ผมอยากให้เป็นคืออะไร
อืม อืม
ผมอยากให้หน้าเนี่ยมีความมืดอยู่ในระดับที่เรียกว่าประมาณหนึ่งเลยอะ
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าความ tough เนี่ยมันจะมาพร้อมกับแสงและเงา แสงและเงาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความที่น่าจะไม่ได้ผ่องมาก แต่ว่าทิศทางแสงเนี่ยจะเข้าด้านหนึ่งแรงนิดนึง แล้วก็จะมามีความมืด มีความแบบคล้ำอะไรเงี้ยตามแสงอย่างที่มันควรจะเป็น ผมรู้สึกแบบนี้ ผมก็เลยเอาไอเดียเรื่องความหน้ามืดเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าผมคิดประมาณนี้นะ ตอนที่ผม process ก็จะไม่ต้องการให้หน้าเนี่ยสว่างผ่องมากจนเกินไป ว่าถ้าจะใส่ที่หน้าเนี่ยก็ขอให้ใส่แบบทั้งตัว ให้มันเป็นไปตามเหตุตามผลของแสงที่มันลง แต่ว่าตอนถ่ายเนี่ยก็ต้องดีไซน์เอาไว้ด้วยนะฮะว่าอยากจะให้แสงเป็นแบบไหน เพราะว่าพอผมเห็นสถานที่ในลักษณะแบบนี้แล้วยังไงผมก็รู้สึกว่าเฉดเงาค่อนข้างจะมากนิดนึงละกัน
อืม
น่าจะสวย ว่ากันไปปรับกันไปตามเหตุตามผลที่มันควรจะเป็นตามคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนะครับ จบเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมช้อปปิ้งกับพวกเรานะ iLoveToGoDotCom slash shop แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
ครับ